สวัสดีครับ ผมแม็กคอนโทรลซิ่ง channel นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชมรถเกี่ยว เช่นเคย วันนี้เรามาดูเจ้าปานเจริญ 2011 โอ้วันนี้ได้เกี่ยวนาใหญ่ครับวันนี้ นาแปลงใหญ่ครับ แปลงเดียว10ไร่เลย เอา เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆหน่อย วันนี้พื้นที่นาอำนวย เดี๋ยวเราเดินถ่ายเลยวันนี้ ดูใกล้ๆดูการทำงานของเจ้าปานเจริญ โอ้ พื้นที่แข็งยังมีกระดกนิดนึง ไอ โอ้ไม่ใช่ครับ ใช้ตัวเดิน 12 HP 48 ข้อ เครื่องยนต์ยอดฮิต KO84 ปั๊ม 23 อุ้ม2 ตัน 5 ระบบส่งข้าว ท่อพาดอุ้มครับผม ปากเกี่ยว 3 เมตร โอ้ <laughs> เกี่ยวเร็วมากครับพี่น้องเดินตามก็ไม่ทัน โอ้พี่น้องดูแปลงนาครับ นาไร่เดียว10 ไร่เลย อย่างนี้รถเกี่ยวชอบครับผม โอ้ พื้นที่นาแห้งครับวันนี้ถือโอกาส ถ่ายใกล้ๆเลยเดินตามตูดเลย โอ้เดินตามไม่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> เอา เดี๋ยวเราค่อยดู ไปเรื่อยๆดูเจ้าปานเล่น ขาตั้งหน่อย เจอนาใหญ่วันนี้ ไม่ค่อยฟาดเท่าไหร่ เอาเรามาดูขุมพลังเจ้าปานเจริญ กันช่างต่อพี่น้องโอ้มุมนี้อาจจะมืดหน่อย เอาวันนี้ เราจะถ่าย ติดเจ้าปานเลยวันนี้ โอ้เสียงโอ้หวานเจียวแล้วพี่น้อง โอ้คนพี่น้อง โอ้เจอพื้นที่นาแห้งครับ วันนี้ไม่ค่อยฟาดเท่าไหร่ เอา ดูจะปาด ต่อครับ โอ้ เกี่ยวไวมากพี่น้อง เอานิ้ว270เทอร์โบ โอ้วันนี้ไม่ค่อยฟัดเท่าไหร่ครับ โอ้ฟังใกล้ๆเหมือนเสียงเครื่องบินเลยพี่น้อง เอา ฟาดแล้วทีนี้เห็นกล้องฟาดแล้ว <laughs> จัดไปป๋า โอ้ เดินตามไม่ทันพี่น้องดูครับ แปลงใหญ่มากนา นี่ครับแถวโคราชมีแต่แปลงใหญ่ๆครับผม เอา เรามาชมเจ้าปานต่อครับหลังจากปล่อยข้าวเสร็จ เอาเปลี่ยนโชเฟอร์แล้วครับพี่น้อง เอา ดูดิเปลี่ยนโชเฟอร์แล้วจะฟาดไหม โอ้ไปไหนเองลูกพี่ <laughs> โอ้ เดินตามไม่ทันแล้วพี่น้อง ผมก็นึกว่าจะมานี่เนาะ ไปนู่นนะ <laughs> ตาม โอ้เอา ตรงนี้เอาไว้ตีหนูครับผมเดี๋ยวอีกรอบเดียว เดี๋ยวเราไปดูเจ้าปันเอา ปานเจริญ 2011 พี่น้องแต่ว่าโอ้ ความฟัด ความเร็วแรงยังเหมือนเดิมครับ สุดยอดครับผม เอาใครสนใจอยากซื้อรถเกี่ยว ตามเบอร์โทร ข้างอุ้มรถเกี่ยวเลยครับผมสอบถามเฮียได้ เอา เรามาชมเจ้าปันเจริญต่อครับผม วันนี้เจอพื้นที่นาแห้ง มีกระดกนิดนึง <laughs> แห้งเกินไปก็ไม่ดี น้ำเยอะเกินไปก็ไม่ดีพี่น้อง โอ้มาถ่ายมุมนี้มืดครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผมเจอนาแปลงใหญ่แต่ก็ไม่ได้ฟิตฟัดอะไรมากมาย เกี่ยวนิ่มๆ เกี่ยวเทอร์โบหวานเหมือนเดิมครับผมเก็บเกี่ยวล้วงคอ โอ้ เอา ฟาดนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ได้ใจได้ใจแล้วครับผม เอา เรามาดูขุมพลังเจ้า ปานเจริญการช่าง 2011 ต่อครับพี่น้อง โอ้เจอพื้นนาแข็ง กระดกนิดนึง มีหนูไหมไม่มี โอ้ เอาวิ่งแล้วครับพี่น้องวิ่งแล้วเอา โอ้ โอ้ เดี๋ยวไวมากพี่น้อง วิ่งตามก็ไม่ทัน เอา ภาพอาจจะสั่นหน่อยพี่น้อง เอาคนตีหนูก็มี โอ้วันนี้เจ้าปานเรา ได้เล่นนาใหญ่ครับผมเอา ใครที่ชื่นชอบคลิปแม็กคอนโทรลซิ่งก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับ นี่คือช่องใหม่ครับแม็กคอนโทรลซิ่ง channel นะครับ ช่องเก่าก็แม็กคอนโทรลซิ่งแต่ว่าโดนปิดไปเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝาก FC เก่า FC ใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับ เอามาดูเจ้าปานตัวครับ โว้เกี่ยวไว้ไหม เดินตามไม่ทันเลย ผมพลังเหลือเฟือเอา พอเดิน12 HP ปั๊ม23ใช้เครื่องยนต์ยอดฮิตเจโอ84อุ้ม2 ตัน 5ระบบท่อส่งเข้าพาดอุ้มครับผมปากเกี่ยว3 เมตร โอ้ เหนื่อยพี่น้อง เดินตามไม่ทันเอา อีก ประมาณ2 รอบพี่น้องจบเลย งั้น บาดแล้วบาดแล้วบาดแล้ว โอ้ ล่างมาเริ่มเทิมเลยพี่น้อง เสียงว่าหวานเจียวเลยโอ้ ได้ใจได้ใจ เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าจะมีหนูไหม เอาครับผม อาชีพชาวนาเรา เราก็ ทำนา ทำนาเสร็จก็ถ้ามาเกี่ยวข้าวก็หวังจะได้หนู <laughs> เพื่อมาเป็นกับข้าวกัน วันนี้เจ้าปานเราเกี่ยว2ที่ก็20ไร่ ไม่ถึง โอ้ไม่ถึง4ชั่วโมงครับไม่ถึง5ชั่วโมง เพราะว่ารถเจ้าถิ่นครับเกี่ยว วันนี้งานไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่ เกี่ยวไปเรื่อยๆ เอา รอบนี้รอบ สุดท้ายไหม โอ้แบตก็จะหมดพี่น้อง อย่าเพิ่งหมดนะ <laughs> เดี๋ยว ให้ FC ดูเจ้าปานเจริญ2011ก่อน โอ้ช่วงนี้2016ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยครับ เพราะว่าไปเกี่ยวไกลเหลือเกินไม่ได้ไกลแล้วไกลแล้วครับ <laughs> เพราะว่าก็อยู่แถวๆนี้แหละไม่ว่ากัน เอาถอยละ เดี๋ยวเราไปดูมีหนูไหม ของอร่อยของคนอีสานครับผม <laughs> ไม่ว่ากัน โอ้ไม่ได้จอดทำคอนเทนต์นะครับ <laughs> กวาดข้าวลงจาก ตรง เขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงคอพอดีครับผม เวลาเราเกี่ยวข้าวข้าวมันก็จะกระเด็นขึ้นไป เราก็ต้องกวาดลงนิดนึง โอ้ เอา โอ้นึกว่าจะมีหนูพี่น้อง เอา รอบสุดท้ายท้ายสุดแล้วเจ้าปานเจริญการช่างเรา2011แต่ว่าโอ้ วิ่งฟาดเหมือนเดิม มีไหมโอ้ เอายังไม่จบครับ ต่ออยู่นู่นอีกนิดนึง เอาวิ่ง เอาวิ่งแล้วครับเอา หมานเราวิ่งแล้ว โอ้เดินตามไม่ทันพี่น้องซูมเอา นี่ครับ นายพรานล่าหนู โอ้ <laughs> เรียนกับปันอยู่ว่ามันมีน้ำบ้างไหนกับเงียบจิ๊บ
บอกคนขับที่เรา
บ่
ตามนี้เลย
โอ้เสียงมันตื่นไปพุ่นดิ
ครับรถไฟ
นั่นไปแม่ไปแม่ ไปแม่ มันต้องคอนอยู่นี้ เอา โชเฟอร์ให้สัญญาณแล้วครับพี่น้อง แสดงว่าเห็นแล้ว เอาวิ่งครับพี่น้อง <laughs> ทหารอันโอชะ <laughs> โอ้ มีไหม โอ้ไม่มีครับ โชเฟอร์บีบแต่หลอก <laughs> เอา คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับ เสร็จแล้วผ่านพ้นภารกิจเรียบร้อย ใครที่ชื่นชอบคลิปแม็กคอนโทรลซิ่งก็ ฝากกดติดตามด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ